เฮียอะไรเนี่ย
เบลอ
ไอ้สัตว์
ป่าต้นไม้ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่ต้นไม้ป่า
ต้นไม้ป่าไอ้น้อง
ดู
มันสมควรแล้วเว้ยธรรมชาติก็ต้องอยู่กับธรรมชาติ
วันนี้เรามาอยู่กับต้นไม้ป่าแก๊กแครี่และก็บัตซับนะครับทุกคน
เป็นไร
บัดซบไอ้เหี้ย
<laughs> บัตซบ
บัดซบ
ฝั่งนู้นที่เราเจอก็จะมีบิโลป่าครับแล้วก็
คริกตี
อีโรคิดว่าชนเลนไหวไหม
ไหว ไหว
ไอ้เหี้ยแก๊กเจอแวนไอ้สัตว์
กูดึงแล้วกูจับกัดงำงำงำเลยอ่ะ
จับตอกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอต้นไม้ป่าไอสัตว์ของแท้
มึงเจอบัตซับ
ของแท้ไม่แพ้ใคร
กูจะออกเป็นดาบขีก่อน
แล้วกูออกเกือบทำไมเนี่ยกูต้องออกของป่าดิ
ไงน้ำพอส <laughs> ทีมอะไรอ่ะ
ทีมบัตรซบจริงๆเลยเฮีย
ไม่มี
กูก็บอกว่าทีมตี
เงา
โอ้โหแล้วไม่ใช่
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่ไม่ใช่แค่ทีมพิสดารเว้ย
แม่ง
มัน
คนเล่นก็พิสดารเหมือนกันนะเฮีย
เนี่ย มึงยิ่งกว่าพิสดารอีกเยอะ
ตอนนี้เราเอา buff ฟ้าเสร็จแล้วไปเอา buff แดงต่อบิโลใจเย็นบิโล
โดนด่าชัวร์
บิโลมันเวลสี่แล้ว Help me please Help me please Can you help me
เบอร์
อ่าช่วยด้วย ฮู้ฮู้รอด
Into a dom yes
เป่งเนี่ย
ฮู้เฮ้ยอย่าเออ
อ๋อ
จบ คิกซี่ปิดมันคิกซี่
เป่ง กูหิว
คิกซี่ตกมัน
โน่นแน่
เออ
เป่งกูดึงชึบโอ้ดึงไม่ทันในควยระเบิดตอม
ไอสัตว์เอ้ย
เนี่ยแล้วกูได้คีบด้วย
มึงมาดูสิจนแม่งเวลสี่แล้วดูกูดิยังเวลสามอยู่เลย
ฮ่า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 
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ฮีโร่ที่อัปปีเฮียคนเล่นก็อัปปีเหมือนกัน
ไอ้บาสโน
นะตอนนี้เป็นเวลาห้านาทีในเกมแล้ว
มาสับ
ไอสัตว์สู้ไม่ได้เลยอะไรวะเนี่ย
เป งเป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 งฉลามชะโดปะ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 ชะโด เป็นไง
ซับเก่งจังวะซับเก่งก็ carry ซับเก่งกับ
สัตว์อะไรวะเนี่ย
carry ไอ้เหี้ย
เชี่ยอะไรเนี่ย
กูอะซับพวกมึงไม่เข้าใจเลย
แจ็คแครี่
ซับเฮียอะไรได้สองสามตัวเลยวะนะ
เราจะปึกคิวไอ้เหี้ยซ้ำเนี่ย
พี่ชายสรุปมึงจะซับหรือมึงจะป่า
เป่ง
ไอสัตว์ กูสามาทำคอนเทนต์ต้นไม้ป่า
ปิปิปิเมสโตปิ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 มาสตา
ต้นไม้ป่าเลยนะเว้ยไอ้เฮียแม่งระดับป่าไม้ไอ้น้อง
เป่ง
กูเนี่ยระดับเจ้าพ่อป่าไม้
แรงที่สุดของแก๊ก แรงที่สุดของแก๊กไอ้เหี้ย
แก๊ปเมียสาว
โอ้บอส โลลบัส
กูแหลกมากตอนนี้กูแหลกมาก
บอส
ตอนนี้กูเลือดหกพันสามร้อย
จะตาย ด้วยไอ้เหี้ย
ตอนนี้กูเลือด
กูกูเลือดสามร้อยเอ้ยไม่ใช่
มึงไปเก็บเลือดก่อนเลยมึงเก็บเลือดเออจบ
มาเดี๋ยวกูช่วยดัน
มาเด้อ ดูมันเมื่อกี้ส้มตำน้ำการอ่ะ
เป็นไงไรสัตว์ส้มตำ
ปีปีปีเมสโตปีปีปีมีมัสโก
รอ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 
เป งเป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 ง
โอ้ ปล่อยขี้ไอ้เหี้ย
เปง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 
ไป
กก
กูช่วยด้วยครับฟู
ดอยอ่ะ
ช่วยด้วยหาฟูตายก็ได้ <laughs> ไอสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวกูจะตัวหนึ่งแล้วก็แปะเออจำจำเออโอปกำน้ำสอยแปวแปวแปวโอ้ปอมปอมแปวปอมปอม
ดุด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 
ไอสัตว์แม่ง
แปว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 ปอม
ดูดออกซิเจนทำให้ฝั่งนู้นไม่มีอากาศหายใจตาย
อ้า
แต่มันตายก่อนเพราะว่าแก๊สในตัวมันเยอะเกินไปจนทำให้
ระเบิด
ใช่ จนทำให้ตัวแตกไอ้น้อง
ระเบิด
ตอนนี้บัสว่าไงบัสเจอมวย บัสเจอมวยโค้ก
อยู่ปาชาโดด้วย
ก
อย่าเลย
ูบอกเลยอ่ะ
ไม่น่ารอด มีคนเอ
อ่า
เอฟ เค ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่อ่า
มาสตาโกก
แม่งคิกซี่ เอ เอฟ เค
อ่า
แต่ก็ไม่แปลกหรอกไอสัตว์เจอทีมพิสดารขนาดนี้
อ่า
ก็ต้องยอมก็ต้องต้องยอมธรรมดานะ
เจอทีมพิสดารขนาดนี้ต้องเอ เอฟ เคอ่ะ
อ่า เป่งดู แล้วเป่งรอบเรียบร้อยอ่ะ แล้วก็เป่ง
ทีมโคตรพิสดารเลยเลยไหมล่ะ
กดจิ้มอ้าวอ้าวตึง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 
ยูโรถึงกับฟิน เออกูรู้
โอ้กูทำอะไรไม่ได้เลย
ของแครี่เหี้ย
เจอทีมพิสดารเจอทีมพิสดารขนาดนี้ไม่ เอ เอฟ เค ให้รู้ไป
ลาลาลา
หน้าขนาดนี้ต้นไม้ได้มาฟาร์มฝั่งบัฟฟ้า
กูจะตายมันคีบเนี่ย
บ้าไม่เคยเห็นบัตเตอร์ไฟเลือดน้อยขนาดนั้นมาก่อนศพใครเต็มไปเลยวะเนี่ย
มันไม่เห็นกูหรอก
ถอยไปอย่ามาตีป้อมกู
ไปเลยคีบไปเลย เอาเลย
โกโกโกเยอะเออ
กูไม่เชื่อเลยว่ากูจะตีป้อมแรงขนาดนี้
ตานี้เป็นตาที่กู เกลียดที่สุดในชีวิตละรันทดชิบหายเลยอ่ะ
กูตีติดคีบทุกรอบด้วย ลุกดึงคิกซี่มันมาแล้วก็ดูดแล้วก็ปังไอ้เหี้ย
ตอนนี้
มึงก็ตาย
ระเบิดตามไอ้เหี้ย
ตานี้เป็นตาที่รันทดที่สุดที่กูเคยเล่นมาแล้วไอ้เหี้ย
แล้วมันตาที่
รันทดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จังหวะนี้ต้นไม้
นมยายนมยายนมยาย
หนุ่มยายเลยมึงไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยว
หนุ่มยายเลยก่อน
เปลี่ยน โอ้ยถ้ากูซื้อของอันนี้เสร็จกูต้องเปลี่ยนเป็นของวิ่ง
จังหวะ นี้
Go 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 yes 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 go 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 yes yes
หน้าเลนกลางแห่ง หนึ่ง ได้มีอิลูเมียที่พยายามจะกัน เลนกลาง แต่ก็มิอาจจะกัน ได้ เอ้ยกันได้นี่หว่า
go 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 yes
ได้มาหนึ่งคิว
ควยคิกซี่
จังหวะนี้แก๊กแก๊กผู้ถ่อมตน
กูดึง
ได้หนึ่งหนึ่งกับคิกซี่
ว้า
ดูของที่มันออกสิครับ อัปรีจริงๆ
อ่า
ชะโดออกกลัวของอัปปีขนาดนี้ไม่ฆ่ากูไหมอ่ะ
ฮะ อปีขนาดนี้มึงยังฆ่าชาโดได้เหรอวะ ไอสัตว์แม่งฆ่าปลาชาโด ฆ่าปลาชาโดด้วยมือเปล่าไอ้เหี้ย
เหี้ย
มือเปล่าเร็วหัว
ไอ้เหี้ยชะโดมาเล่นกลางเหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอา dark มึงมาเอาได้ไหม สงสัยเอา dark ไม่ได้ละ
เบอร์ อ่า
จังหวะนี้ว่าไงต้นไม้ดูเลือด
กูเดินทะลุป้อมตัวเองได้
อ้าวไอหีหี มาดู dark มาดู dark เชื่อกูมันเอา dark อยู่
มึงเอาเองเลยคนเดียว
แอซิดหนึ่งอะ
ขณะนี้ต้นไม้ได้ทำการเดิน เข้ารัดล่อตามป่าเพื่อหาเห็ดแดก เนื่องจากต้นไม้ตอนนี้ไม่มีคนมาใส่ปุ๋ยมากเกินไปจนทำให้ต้นไม้หิวมาก หิวโอ้ย เปง ต้นไม้หิวต้นไม้ต้องการคิว ต้นไม้อยากได้คิว ต้นไม้อยากได้คิวต้นไม้หิวมาก
เมียว หิวแบบหิวเหี้ยกู แก๊กมาช่วยแล้ว
และขณะนี้พ่อมึงเล่น เออสวย
เป็ดเด็ก
ชาโดเออสวย
แก๊กมาแล้ว
จังหวะนี้ว่าไงบัตผู้ถ่อมตน
มากับพี
อันติอะพี่อันติพี่พี่อันติพี่ ตาย เอ้ย ดูนี่สิครับ เขาคือ carry คุณภาพที่คุณไว้วางใจมีทั้งกายภาพและเวทในตัวเดียวกัน จังหวะนี้
ต้องดีซะเหลือเกิน
carry ดูดไป
จริง
<coughs> ฮะ
กูคือแครี่ที่แข็งแกร่ง
คิกซี่ คิกซี่แพ้แก๊กโอ้โหเยี่ยมจริงๆเลยฮะ
เป็นแครี่ที่แข็งแกร่งจริง
เป็น carry คุณภาพ
กูจะตายเพราะคีบ
ใช่
ไป
กูกลับก่อนเถอะ
ไปไปเอาป้อมมาเลย
มากลับก่อน เราเสียก๊อตตอนนี้
กูดึงจึบดึงว่าวดูลูกเพลงกูไปแล้วกูไประเบิดดิกูบอกให้ระเบิดเออระเบิดใส่บีโลอย่างนี้อ่ะ
ตอนนี้เราเสียก๊อตนะครับทุกคนเราจะแพ้ไหมมาดูกันเลย คิดดูดิทีมอัปปีขนาดนี้ยื้อมาถึงยี่สิบสามนาที ว้าว แพ้แล้วโว้ยแพ้แล้ว
ยื้อไว้
มึงยังจะยื้ออีกเหรอไอ้เหี้ยขนาดนี้ เย่แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้วเย
โอ้ยเป็นขบวนเล่ยอ่ะ
เย้
ชนะแล ว ลบเกมทิ้งก่อนแป๊บนึง
แม่งอัปปีชิบหายเลย
เออ
เราบอกมา
เออเลยบอกไม่
ขนาดนี้แล้ว
แม่งไม่เล่นบนไปเล่น Roblox แม่งเลยไอ้เหี้ยชิบหายเลยอะไรวะเนี่ยมาดูกันนะครับว่าใคร เอ็ม วี พี
กู
กูออกไปแล้วที่กูไม่ได้ดูเฮีย
อืม มาดูกันว่าใคร เอ็มวี
แค่นี้ทำหน้าที่
พีนะครับ
ต้นไม้
ดีๆแล้วอ่ะแค่ทำ
ทุกคน
ต้นไม้เอ็ม
หน้าที่ไปแล้ว
วีพี
กูเนี่ยระดับป่าคุณภาพกูได้ เอ็ม วี พี กูป่าคุณภาพกูได้ เอ็ม วี พี ไอ้น้อง
ไอ้เหี้ย เอ เอฟ เค ยังได้แปดคิว
ไอ้เหี้ยแม่ง
เอ เอฟ เค ยังได้แปดคิวไอ้สัตว์
มึงดูสิไอ้สัตว์กูเป็นป่าคุณภาพ เชื่อปะ แม่งมีแค่พวกเราสามคนอะเล่นอยู่เนี่ย
โอ้ my god ว่ากูว่าอยู่พวกกูมัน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 ว่าอยู่ทำไมมันว่าอยู่ทำไมมันทำแม่งทำแม่งว่า
เอ เอฟเค โยนเกมไอ้สัตว์ พวกพวกเราไม่โดน report ก็บุญละ
พวกกูเล่นเฮีย พวกกูเล่นเฮียขนาดนี้พวกกูยัง
ยื้อถึงตรงนี้ได้
เออยื้อถึงยี่สิบนาทีได้ได้ถือว่าบุญมากเลยนะเว้ย
พวกมันกากอ่ะ
เหี้ย
แม่งโคตรกากเลยอ่ะ
จอยมาเร็วไม่จอยมากูบอกกูต่อ
อีกตาไหมอีกตาไหม
ดูดิเห็นเปล่าเด็กกูระดับป่าคุณภาพไอ้น้อง
เพลงตัว ไม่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  ไม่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 เอา